สบายดีพี่น้อง มาพ้อกับสาวนาบ้านป่าอีกแล้ว มื้อนี้สาวนาสิพาไปสอยเตยไปตำสาดกันเนาะ ไปเบิ่งผู้เฒ่าสอยเตยกัน หนาวพี่น้องเอ้ย หนาว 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 หนาวแฮง
เป็นกองเป็นแกงเป็นหัวเป็นหางเจ้าเรื่องยิงล่างงามเป็นสอบสกันกับหลานนะ
เห็นแม่วันกูบ่ได้วิหัวเลย
สอยเตย สอยเตย สอยเตยไปตำสาดพี่น้อง
จะต้องเอากล้องตั้งให้มัน มันจั่งแจ้งเอาอะ
สอยเตยเฮ็ดสาด
อันนี้แล้วมันอยากมืดๆ เพราะว่ามันอันนั้น
น้องว่าโตนะ
ลบเถอะเนาะ เอาบ่สอยได้นั่งพิง นั่งพิงไฟเอา เอาเอง
ไปทางเจ้าว่าไปใหญ่
อยากไปเบิ่ง อยากไปเบิ่ง
ตำเตย ตำสาด ตำสาดเตย แล้วคนไทยก็จะเอิ้นหยัง
ตะวันสวยอยู่เดี๋ยวนี้ หนาว
บ่ได้กกเตยนะ กกเตยเดี๋ยวเขาเอิ้นเตยน้ำเนาะ
ฮะ
นี่ก็ได้ช่วยได้นะ
ส
องมื้อได้กิน
สวยกันเลยก็ได้หนาว
เอาอาบน้ำมื้อเช้านี่
ไปเลาะบ้านรอบบ้านเลยยังไปช่วยด่าเลยเดี๋ยวนี้ ไปแพร่เขาแล้วก็ไปเอาไปส่งเฮือนเขา
ช่วงหนาวๆ นะ อาทิตย์หนึ่งบ่ได้ช่วยหนาจักมื้อ
โอ้โห
เลิกเนาะ ตั้มสาดเด้ ตั้มสาดมีแต่ตะ มีแต่มา
ความสะอาดเพื่อนเด้
ความสะอาดมันกว่าหมู่
ญี่ปุ่นในแค่ร้อนเพิ่นบ่ได้ซ้ำบัด
ปัดจะได้กับคู่
แบบนี้เหรอ
เอาบ่หอมอีก
แบบนี้ แบบนี้เหรอ
ไปยัง
แบบนี้
แม่ขึ้นไปสอยเตยสิไว้
เฮ็ดเฮือนลีลาก็ดีคือกัน
ไปเฮ็ดเด้อ มันล่มเด้อ
ลุกหั่นแหละฮะว่ะ
ลุก แม่นสั่นลุกมากกว่าเนาะ เฮ็ดเอาเฮือนลีลา คันว่าตายก็บ่ได้กิน คันว่ายังก็บ่ได้กิน ยังพอรอดเพื่อนก็ยัง บาดนี้คันว่าตาย
คือผิด
สองชั้น
เฮ็ดเฮือนผิด
ตายกัน
เองว่าเฮือนน่ะบ่มีฮอดบ่อน
แทนไปโลดผ่านไปเฮ็ดสายสิ
บ่มีฮอดเฮือน บ่มีฮอดยังพอนั่งเนาะ สูบัดกูตาย เขาว่าบ่
ยาก ยังมันเป็นที่มันออกบ่เนี่ย
บ่ยาก บ่ได้ยาก บ่ยาก บ่นั่ง เขาว่าจัดการเอง เขาว่า
อันนี้ออกก่อน
อืม
เพื่อนบ่แล้วกูว่าบ่มีฮอดบ่อนอยู่บ่อนเซา
ไม่ ทาดีมาทองหายกัน
เตยนี่เฮ็ดยากเนาะ
ฮันน่าให้
เพื่อนหนาก้อนคุณท่านได้เคย
มา
ชื่อเนี่ย
พอ
อันนี้มันยังไข่ได้น้ำมันหักกะอันนั้น
ยามมาพี่มาพี่ลูกมาพิงไผพี่ไว้เลยมาพี่ไว้พิงไผได้แม่พี่
แต่กี้เฮาไปเอาแห่งน้ำนั่นเนาะเฮ้ย ไปไง มันยาวหั่นเด้แต่ชุมโตยังน้อย
น้ำ ก็ปักอยู่แล้วค่ะมันอันบ่ได้ลงย่างน้ำนี่แหละ
น้ำเป็นโคเป็นโง่เห็นบ่
ย่างน้ำปัญญาน ย่านตีนย่านหยังนี่แหละ
โอ้ยผัดเตย
เตยผัดเตยงามเนาะไปเอาน้ำพุทวีแต่กี้เห็นบ่ โคโง่นั่น
ห้องนั่นแหละห้องก็
บ่ได้ดอกต้องอัน
ห้องอะไรเฮ้ย
ห้องน้ำปฐวีเนี่ย
ว่าสิบ่เอาตัวสั่นๆสินๆก็พออีไอ้บ่เอาตัวสั่นๆของมัน
การจะตั้มตั้งหา
เอออันเวลาซอยเขาก็เอาไว้ต่างหาก มันก็แยก
มึงได้จะโคตรเนาะ
ซ้ำๆกันนี่แหละ
มื้อนี้หนาวกว่ามื้อนี่เหรอนี่ทั้งหนาวทั้งลมทั้งเย็น
ลมแห้งกับเพลง
หนาวทั้งลมทั้งเย็น
มื้ออื่นคะแนนว่างเวียกจังซี่ไปเลาะโค้งทั้งซุ้มแม่ใหญ่ดอน ไปบ่มื้ออื่น
บ่ได้ไป บอกไว้ก่อน
ไปไส
ฟังเบิ่งสถานการณ์
ทางหมดนะนั่งสิหอด
เออ
มื้ออื่น ตามเขาว่า
ฮอดบ้านเฮาบ่
ฮอด มื้อนี้เขาส่ง มาแต่ไทย
ฮอดมื้ออื่นเลยก็ต้อง
คุณแล้ว
เด็ดเมืองไชยบัวทองผู้กักอีกจักมื้อบัดนี้
14 มื้อเหรอ
โอ้
แสดงว่าตอนนี้นี่เขายังบ่ได้ข้ามมายังบ่ได้ส่งมาแต่ไทยซ้ำ
ยังอยู่ไทยอยู่ตมอแต่แม่อยู่ไทย
เออบ้านนี่เขาก็มาวันวัดนี่แหละ
เออมันกับ8 โมงเขาก็ส่ง มือเดียวได้เพื่อมาจากกรุงเทพ มาแหละคนหนึ่งแหละหมู่มาอยู่นี่แหละเจ้าหุ่นนะมาฮอดเลย
เออมาอยู่ในสวนนั่น
ในศูนย์บ้านมันจะบ่ต้องแม่บักกล้วยแม่อีกู
จะได้ทิศอยู่ดิ
มันมาแต่วันจันทร์
เออบ่เราคือนานมา
ชื่อมันคนละชื่อละชื่อนะ
บ้านเขา
ตามชื่อ
เป็น
แต่ละทิศแต่ละทิศแต่ละทิศเขาปล่อย เบาหุ่งน่ะไปหาเมีย
จะเคยเนี่ย
มันบ่ปากนะเป็นเพราะมัน
ปล่อย ป้าปล่อยรถรถ
มึงปากอยู่บ่
ปากเขาแล้ว
บ่ปากน้ำได้ เมียน่ะบ่ปากน้ำ
เป็นยังคือบ่ปาก
เจ้าหุ่งน่ะเอาเมียเฮ้ย
เออ
เมียเพิ่นจะไปหาเมียเพิ่นอันแม่บักกล้วยน่ะไปหาแล้วมันบ่ปาก มันเกลียดที่เพิ่นเอาเมียปาก
เออเมียป้า
มัน มันก็ให้เอามันก็ว่าให้เอาโลดมันบอกอันลูกมัน เพิ่นน่ะอยากได้บ่หุ่งน่ะอยากได้เมียใหญ่อยากได้เมียอยากได้เมียแบบ
ไม่ได้เมียเก่า
อยากได้เมียเก่าแม่นเพิ่นสิเอาบ่ทองบ่มันบ่เอา
แมวมันดอก
มันก็เอาอีกอย่างแล้วอ่ะ มันบ่ปากมันก็
หนาว
คือ
กุ้งขับรถโดยสาร
พ่ออีดอนยังบอกมันบ่ได้เอาเมีย มันบ่เอาเมียมันมาหาเมียมันเมียมันกับปากมัน
เพิ่นเอาเมียค่ะ
เอาเมียถาว่าสำบาย ฉันผู้หญิงก็เอาผัวท้าเอาคือว่านี่ได้ค่ะ
แต่สบาย
แต่อีหนูมันยังเอาผัวถาโอ้โหเด็ก
เออแม่ คนละแนวได้
โอ้ยมันก็หลายคนอยู่แล้วผัวถ่าน
เอาผัวถา
เอาเบิดนั่นแหละหั่นน่ะ
เออ
ขัดผัวนั่นมัน
นั่นเขาก็บ่เอา
ชอบอีแป้มือนี้เดี๋ยวขัดผมบ่จักเอามันก็บ่เอา
แล้วขั้นตอนหนึ่ง
อีป้อมแพงรถวิโก้นึงเลยลูกมัน
แหละเนาะ เออ
มันสิอึดหยังเนาะ
ยังบ่พอเอามา
ก็เอาน้ำออก
มาผัดว่าผัว
เอาอยู่
ซอยซอยแล้วก็ไปตาก
บ่แพงลูกลูกก็บ่แพงผัวเมียก็บ่แพงลูกเจ้าของ
ตากแล้วมาย้อมตำ
ผัวขึ้นตาย เอาก็แพงแล้วว่าตัวเองสิวมา
เออก็แม่นนั่นแหละลูกตัวเอง
บอกกันสิว่าอีตานี่กับลูกเราผู้เดียวเนาะ
คอยเนี่ยสิยั่วเอาเด็กน้อยนะเมื่อสิได้ค่าดอง
หักบ่แพงเนาะ บักทอดนี่บ่แพงเนาะบ่แพงลูกบ่แพง
บ่แพง อีหยังก็อีพางเอาเองมัน
เองเบิ่งแล้วมาเอาเงินนำเจน มันซื้อขนมกินมันบ่ได้คิดให้ลูกเมีย โอ้แม่ว่าบักอันนี้บ่จุ
หนาวแฮงบ่ยาย
หนาว
<laughs>
หนาวแห้งแค่มันหัวก่อน
บด
บ่
คันคิด
แดด
บ๊ายบายให้นี่บ๊ายบาย
ไปแง่ลูกก็คิดใส่ใจเราได้ลูกก็บ่เป็นลูกเราบัด
เมียผัดเอา
เมียเราจะได้ผัวโอ้ย
ฝากติดตามช่องสาวนาบ้านป่านี่เด้อ
มันลงกินแหนง
มันก็บ่ผิดได้เราก็บ่ผิดได้
พี่น้อง คลิปหน้าสิเอา
มึงเอาเฮ็ดหยังสัตว์ตะกี้
ตอนยายสวนตำสาดให้เบิ่ง
มึงออกมามึงมาเอามันเฮ็ดหยังแต่มึงคือบอกคนอื่น แม่ถามว่าจะอยู่เนาะ
อันนั้นแหละจังหวะ
ตอด
บัดเพิ่นบัดออกมาเพิ่นคือมาเอาผู้เจ้าเนาะ
ก็มาเอาหยัง